สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผม มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ อยุธยาครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ นักท่องเที่ยวหลายครับ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับพี่น้องครับสิบโมงครึ่งแล้วครับ นี่ครับเรามาเบิ่ง โอ้พื้นที่จำลองพี่น้อง
มันต้องเข้าไปอยู่เจดีย์ตรงกลาง นี่
นี่ครับแม่บ้านเข้ามาพามาครับ
อันนี้รูปแบบสันนิษฐาน
แบบสันนิษฐานครับ
พระราชวังคือมีแต่ขี้เกียจ
วัดมหาธาตุพี่น้องครับ ว้าว นี่ครับ
พระเจ้าเรือง พระทรงเรือง พระกาลีสี
วันนี้เขาจะไปไส
ปวงจ้ะ
วันนี้เราป่วงมานะครับ
เทวานัง อระวังหัง
ไป
อัคคี
บรรยากาศโดยรอบครับ
อุถัง
วันนี้
จักการวัฒนัง
อากาศก็ จะ
พรหมเม
เย็นๆแหน่จังหน่อยครับ
พรหมัง อินทริยัง
คือว่ามันยังบ่ทันได้ร้อนพี่น้อง มันยังเดี๋ยวสายๆพุ่นล่ะครับ
เทวะ แม่พระธรณีคงคานัง
ไป มีเสียค่าอะไรไหม
เทวานัง
น่าจะมี
สาธุกัง
อ่า
มุนิวระ
ถามมันติล่ะ
วัจนัง นมัสการิยะ เทวโสถี
ผู้ วันนี้มีสักการะพร้อมครับผม
พระวันตุเม พนมมือต่อนะครับประสบการณ์ สีโรเมเทพเทวานังมหาเทพมหาเทวีเทวานังอุปะรูปะอุทัง
อันนี้คือภายใน
อาการวัฒนังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรัง
มหาธาตุครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
เตปิตุเหนุรักขันตุโรคะเยนะสุขีนะจะข้าพเจ้าทั้งหลายในสถานที่นี้ทั่วทุกท่านเด็ก
ว้า
สมบูรณ์พูนสุข
นี่ครับ
ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง
อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังวัดมหาธาตุพี่น้องครับ
อุ๊ยเราต้องย่างเบิ่งบ่ว่า
เกษมสุขสำราญปราศจากอุปสรรคใดๆและอุปัทวภัยทั้งปวง
เราต้องย่างเบิ่งบ่
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่า
โรคาทุกภัยขอจงเสวยแต่ความเกษมสุขทุกเมื่อเทอญสาธุพูดเลยจ้ะ
โซนนี้ก่อน ไป เอา
มีท่านเข้าเรียน
ทางเข้าวันนี้ร่มรื่นดีครับ
นั่งกินเส้นเหล้า
อากาศดีครับยามมื้อเช้า สิบโมงครึ่งพี่น้อง ต่างชาติหลายครับ เมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่า เพิ่งลงเพิ่งลงรถมาครับพี่น้อง มีแผนทัวร์พร้อมมื้อนี้ครับ แผนทัวร์เยอะ เด็กน้อยมาทัศนศึกษาครับ
ทางพู้นคนหลายเนาะ
อ่า มาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน ว้าว พระมหาเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์เก่าพี่น้องครับ ว้าว แผนทัวร์มาครับ มีแผนทัวร์ด้วย มานี่ครับ นี่แม่บ้านเฮากำลังถ่ายรูปอยู่ บรรยากาศโดยรอบครับ หนูว่าไปทางผีกันดีกว่าหนู ว่าแผนทัวร์เพิ่นมาทางนี้ เดี๋ยว เปลี่ยนแผนครับ มาฟังนี่ก่อนครับ มีแผนทัวร์ด้วย นี่ สามารถถ่ายรูปได้ครับผม แล้วก็สามารถถ่ายคลิปได้ครับ พอดีผมก็ได้ถามแล้วครับเมื่อกี้ว่า ถ่ายคลิปได้เพิ่นว่า เพิ่นกำลังบวงสรวงครับ บรรยากาศดีมากครับ แดดอ่อนๆ สักพักก็เริ่มจะแก่แล้วครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศสวย บรรยากาศดีครับผมวันนี้ครับ อืม คลิปนี้ก็เป็นคลิป พาพี่น้องมาเที่ยวครับ ประวัติศาสตร์บ้านเฮาครับ ประเทศเฮา ของไทยเฮาครับ อยู่ที่อยุธยาครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านพานำครับผม ให้แม่บ้านเรานำเที่ยว มาหลายรอบแล้วพี่น้องครับ แต่ก็มาแบบฟ้าวๆครับ เพราะว่าตอนที่ผมมารอบนั้นก็ มีนั่งรถตุกๆครับผม มีให้เช่ารถตุกๆครับ นี่บรรยากาศโดยรอบครับ ว้าว ตรงที่เราอยู่นี่ก็คือวัดมหาธาตุครับพี่น้องครับ
ระวังตำเพิ่นเด้อ
ฮะ
ระวังตำ
เธอน่ะระวังตำ <laughs>
นั่น
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ตอนนั้นเรายังบ่ทันได้ย่างเข้ามาฮอด
สามารถมาเที่ยวได้ครับ อืม แต่ว่าผมมารอบก่อนบ่ได้เข้ามาฮอดพี้ครับผม มาแค่ มาสักการะมาไหว้แค่นั้นครับ แต่ว่ารอบนี้มา มาลึกครับผม ขึ้นได้ติ
ได้
เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ
ก็บันไดบันไดมีให้ขึ้นก็ขึ้นแต่ว่าหม้องใดเพิ่นบ่ให้ขึ้นเพิ่นก็สิติดป้าย
ข้างบน อืม ห้ามขึ้น
เออ อันนั้นบ่แม่นบันไดก็ขึ้นบ่ได้
เนี่ย มีป้ายบอกครับห้ามขึ้นครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง นู่น มีไอ้นักเรียนครับผม ลูกเสือครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
พระพุทธรูป
ศาสนสถาน ของชาติบ้านเราครับ มาครั้งใดก็ตื่นตาตื่นใจครับพี่น้องครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้องครับ มาเที่ยวได้ครับผม มันก็จะมีป้ายบอกครับว่าห้ามขึ้นก็มีครับผม บ่ให้ขึ้นไปเหยียบครับ อืม กำลังเฮ็ดอัฒจันทร์ แสดงว่าน่าจะมีโชว์อิหยังดีๆ กำลังติด กำลังติดเก้าอี้พี่น้อง อืม คลิปนี้ยาวๆพี่น้องครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมครับ บรรยากาศโดยรอบ ลืมเอาไอ้ไม้กิมบอลมาพี่น้อง ตัวนี้ใส่มือครับ เหมาะเลยครับ เหมาะถ่ายภาพถ่ายรูป
นี่มุมนี้สวย
นี่แม่บ้านเรากำลังถ่ายภาพครับผม ถ่ายรูป ผมก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม พอดีเลยครับ ผมก็ได้มีช่องมีหยัง เก็บภาพบรรยากาศเพื่อให้พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านได้เบิ่ง ให้ตัวเองได้เบิ่งนำแหน่ ได้กลับมาย้อนหลังมาเบิ่ง สวยครับ สวยงามครับ โอ้โห วัดพระมหาธาตุครับพี่น้องครับ พระนครศรีอยุธยาบ้านเมืองเฮาครับ แหล่งประวัติศาสตร์ของชาติเราครับ พูดผิดพูดถูก เว้าถูกเว้าผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อครับผม บางทีอาจข้อมูลผมอาจจะบ่แน่นครับ แต่ขออภัยครับพี่น้องครับ ดูแลอย่างดีเลยพี่น้องครับ ตัดหญ้าอย่างดีครับ แดดนะครับ แต่ว่า อุ่นๆครับ ขนาดว่าสิบโมงนี่นี่ สิบโมงใกล้จะเพลแล้วพี่น้อง ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็หลายครับมื้อนี้ครับผม แผ่นทัวร์หลาย นักเรียนนักศึกษาก็มาทัศนศึกษาหลายมื้อนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวัน วันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์ครับ วันศุกร์ การเดินทางมาก็บ่ค่อยยากครับผม ตาม จี พี เอส เด้อพี่น้อง สะดวกสบายครับ ทางมาก็ได้ มื้อนี้ก็รถก็ในตัวเมืองก็สิหลายจักหน่อยครับ แต่ว่าทางมาบ่ค่อยหลายครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายทางวัดมหาธาตุพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่บ้านกำลังถ่ายภาพครับ กำลังจับภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกด Subscribe แหน่ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ เข้าไปคอมเมนต์ เข้ามาคอมเมนต์ได้พี่น้องครับ มีหยังก็เข้ามาบอกมาจากันได้ครับผม เข้ามาคอมเมนต์ได้พี่น้อง เนี่ยครับ แดดครับ เริ่มแดดแล้วพี่น้องครับ อืม นักท่องเที่ยวกำลังมาครับ มีทุกชาติครับพี่น้องครับ
เขาคุม
มีบ้านบอกว่าให้เข้าห่มมาสั่นเริ่มแดดพี่น้อง
Madonna, che capelli c'hanno?
สวยครับพี่น้องครับ สวยสวยสวย ว้าว ผมก็เข้ามา มาอยู่ครับ แต่บ่ได้เข้ามาฮอดลึกขนาดนี้ครับผม มื้อนี้ก็ถือโอกาสได้ย่างเลาะเลยพี่น้อง ล้อมรอบเลยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็หลายหลายครับ
面の仏塔ですね。กัมพูชาの漢字は階段ですね。あの正面、後ろ、左、右、全部階段ありますから。でも、もし、すり金、両月のランカースタイルは
เนี่ย
階段は正面だけあります。大体正面だけ。でも、กัมพูชาの漢字はよく階段あります。
ผม นี่ก็จะเป็นด้านนอกครับพี่น้องครับ ด้านฝั่งข้างนอกแล้วครับ ห้ามลัดนะจ๊ะ <laughs> ออกมาข้างนอกเลยครับ
ไปวัดราชบูรณะ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นวัดราชบูรณะครับผม คลิปนี้ก็เป็นวัดมหาธาตุก่อนครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวขออ่านก่อน
นี่ก็จะมีแผนที่ให้ครับผม นี่ก็จะเป็นพระปรางประธานวัดมหาธาตุพี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยเก่าๆไปแล้วครับ มีภาพจำลอง มีคำอธิบายบอกครับว่าสร้างเมื่อใดเมื่อใดครับ อืม สมัยแต่ก่อน นี่แม่บ้านเพิ่นกำลังศึกษาอยู่ครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง มื้อนี้ก็มีลมอยู่ครับ ลมมีครับ
อย่าลัดอย่าลัดมัน
วงซื่อๆถ่ายเพิ่นซื่อๆบ่ได้ลัดย่างลัด รู้อยู่ดอก เอาว่าบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเนาะ
ย่างไปวัดกันค่ะ
อืม บ๊ายบายไปแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ